สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ เร็วๆน้ำเพชรเร็วๆเร็วๆนู่นน้ำเพชรมาแล้วนะคะ ตอนนี้สีหนุ่มรอค่ะ นำหน้าโดยนะคะพลายขวัญเมืองนะคะพลายแซมสั้นแล้วก็พี่ตู้ค่ะพี่ตู้จะอยู่ตรงกลางนะคะ พลายพาตูลู พลายทองคำนะคะ หนุ่มน้อยมีงาตะมุตะมินะคะ
สาวไปหาหน่อยสาวมาแล้วนะ
พี่ทองลบหน่อยพี่ทอง <laughs> สาวมาแล้วนะคะพี่ทองลบหน่อย
สาวไปหาหน่อย
<laughs> ไม่สนใจพี่ทองนะคะ เพราะว่านี่
มาเจอผู้บ่าว แหกจกนะ
เลี้ยวมาหาพี่ตูเลย
ให้วิ่งไกลอีกไหมพี่
มาดูข้างหน้าหนุ่มๆนะคะ
พาผู้พลายเสือมาด้วยวันนี้
หนุ่มรอ พี่กับน้องนะคะพี่แซมกับพี่ขวัญ พี่แซมเท่มากเลยพี่แซม นู่นหนุ่มสาวเขาก็คุยกันนะคะนุ้งนิ้งนุ้งนิ้ง
ดูซิพอน้องมาขาที่ห้าลงปั๊บ
มันนี่ไปกันว่าเฮาไปฮอดบ้านบุรีบ้านนั้นนี่ประมาณจักกิโล
เหลือแต่
โอ้นี่หนุ่มน้อยนะคะของเราอยู่ท้ายนะคะคุมท้ายนะคะ ทองคำคุมท้ายให้ ตอนนี้สี่หนุ่มกับหนึ่งสาวนะคะ ก็เดินทางนะคะ มา ถึงหน้าศูนย์คชศึกษานะคะ รถของช้าง ก็จะมาทาง บ้านตะกลางนะคะ ตอนแรกคุณปู่ว่าไปทางบ้านจินดาก็จะเปลี่ยนมาทางบ้านตะกลางแทนนะคะ มาทางหมู่บ้านก็รถจะเยอะนะคะ รถจะเยอะ เพราะว่าที่นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เป็น ก็จะมีสองโครงการค่ะ ศูนย์คชศึกษา โครงการคชอาณาจักรนะคะ ก็จะมีแขกมาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวเยอะนะคะ พี่ตูนิ่งนะคะ นิ่งมากนะคะ ว่าได้มาเดินกับเพื่อนๆหลายครั้งแล้วนะคะ นี่ตูคุณปู่ก็จะไปเดินนะคะ กับพี่ตูนะคะ พี่แซมนำหน้าไปเลยนะคะพี่แซม ห้าหนุ่มกับสี่สาวเต็มทางเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
พากันออกเดินเลาะค่ะ
โอ้ผู้สาวทำอะไรอย่างนี้ <laughs> โอ้ เร็ว เข้าห้องน้ำนี่ลาดเลยน้ำเพชร
ผู้ชายทั้งสี่เชือก
<laughs> ผู้บ่าวเยอะด้วย น้ำเพชรเอ้ยผู้บ่าวเยอะด้วยโอ้เข้าห้องน้ำเรี่ยราดเลย
โอ้พี่แซมทิ้งย่าเลย
พี่แซมทิ้งยาเลยนะคะ ทองคำไม่ทิ้งทองคำ เรื่องกินเรื่องใหญ่ อ๋อ ทำไมทำแบบนี้น้องเพชรเอ้ย จะอันนี้จะอันนกวัด ฮะ บอก อ๋อ น้องน้ำเพชรนะคะ พอเดินเส้นทางใหม่น้องจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นทางที่น้ำเพชรไม่เคยเดินนะคะ ก็จะตื่นเต้นนะคะก็จะตื่นเต้น คำเดียวว่า น้ำเพชรถ้าไม่เคยเดิน ถ้าจะเป็นทางเดินใหม่ก็จะตื่นเต้นแบบนี้นะคะ ก็จะเดินไป กลางหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านตะกลาง
เอฟเฟกต์เราเยอะมากเลย เสียงเอฟเฟกต์เราเยอะมาก
ทางก็จะแคบนะคะเพราะว่าเป็นซอย
เดินเข้าซอยนะคะ
พี่ตูเต็มทางเลย พี่ตูเชือกเดียวก็เต็มทางนะคะ เต็มซอยเลยค่ะเต็มซอยเลย พี่แซมก็มาคุมท้ายนะคะ มาคุมท้าย โอ้เต็มเลยค่ะแม่ เต็มทางเลยนะคะ เนี่ยเต็มทางเต็มทางแท้เลยนะคะแบบนี้นี่ โอ้ยดูน้ำเพชรตื่นเต้นนะคะ ข้างหน้าค่ะข้างหน้า เต็มละเต็มเลย พี่ตูเก่งมากๆเลยค่ะพี่ตู ก็มีทั้งเพื่อนช้างพลายนะคะ เดินนำหน้าเดินหลังนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะ เพจพลายทองเงินค่ะต่อพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
เอายังบ่ล่ะไปได้กินยังบ่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ